Bounds.
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเวฟปลาวาฬเนี่ย ดูเหมือนไม่มีอะไร ใช่ปะ
ครับ
ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่โดนไปประมาณเกือบสี่หมื่นถ้าอะไร เกือบเกือบเกือบ บวกลบนิดหน่อย เป็นน่าจะแท้แทบหมดเลยอ่ะนี่เจ้าของ ชื่ออะไรครับ
ชื่อการครับ
การ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้เนาะ มาดู มาดู ยิงประเด็นเลยล้อหน้าก็เป็นของ Excel ตามป้ายเลย ตอนนี้คู่เท่าไหร่ Excel
สองพัน
สองพัน หน้าหลังเนาะ
ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดสี่ ป่ะ หนึ่งจุดสี่ หรือหนึ่งจุดสอง
หนึ่งสี่อ่ะหนึ่งสี่อ่ะ
หนึ่งจุดสี่ คันนี้จะเป็นเน้นโทนน้ำเงินหมดเลย ส่วนจาน จานตัวนี้เป็นจานของอะไร
หน้าจอ
จอม
หน้าจอนิดเดียว
มันมันมีชื่อส่งไหม
มันไม่มีแล้วพี่แต่มันเป็นใบคาวาแท้เราสั่งลายได้ถ้าอยาก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใบคาวาแท้
ใบคาวก็คือตัวไอ้ที่ว่าใบคาวาคือ
คือใบใบเนี้ยใบ
คือตัว
ใบบนใบบน
อ๋อตัวนี้
ครับ
ก็คือตัวนี้แท้
ครับ
อันนี้อันนี้ได้มาก็ต้อง มี spacer มาให้แน่เนี่ย
ครับ spacer ที่สั่งแยกครับแต่
อ๋อสั่งแยก จานเท่าไหร่ตัวนี้
จานไม่รวม spacer สองพันห้า
สองพันห้าและ spacer
อีห้าร้อย
ห้าร้อย นี่ ก็มีชื่อนะ พระจอมดินแดง ดุมเป็นดุมเดิมเนาะ
เดิมเดิม
อ่า จะเน้นของเดิม ปั๊มอ่ะ
ปั๊ม เบิกแกะกล่องครับ
เห็นว่าเพิ่งใส่เมื่อวานด้วย ได้มาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้
สี่พันนิด
สี่พันนิดๆ รวมนี้ด้วยป่ะ รวมตัวนี้ด้วยป่ะ
ยังยังอ่ะขายห้าร้อย
จากห้าร้อยตรงรุ่นเขาเลย ต่อไปก็เป็นสายเป็น เอช วาย บี ด้วย
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็น ยี่ห้อนะ เส้นเท่าไหร่ครับอันนี้
โอรวมประกอบสองสองพันสาม
ก็คือยกเส้นเลยนะ
ใช่เซ็ง
รวมนี้ด้วยป่ะ
รวมแล้วร้านแถมให้
สองพันสาม ก็จะมี อันนี้ อันนี้ก็ สี่ห้าร้อยเนาะ
ครับ
เป็นทั่วไป
ตัวไป
โชคไม่ได้ตัดแน่
ไม่ตัดทรงเดิมเลยครับ
ก็คือ ทรงเดิมเลย
ครับ
ส่วนยางตอนนี้กระแสกำลังมานะ ลายตรง
ใช่ใช่
ต้องตรงเลยอะ
ครับ
ยางก็เพิ่งใส่เมื่อวาน
ช่วงนี้ เราเพิ่งใส่เมื่อวานด้วย เป็นยางของอะไรครับตัวนี้
ดีโตครับ
ดีโตน ก็จะเป็นนี่ ไซส์นี้ไอ้พวกลายตรงก็น่าจะมีสองสองห้าเนอะ
ต้องมา
คือมีไซส์เดียวเลย
ครับ
ที่ที่ผมพอรู้มานะ
ใช่ครับ
ก็คือพวกสองร้อยอะไรก็จะไม่มี
ครับ
อ่า ชุดหน้าก็หลายตังค์แล้วนะ เออก็ เกือบหมื่นหรือว่าหมื่นแล้วรวมล้อด้วยอะไรด้วยเนี่ย
มืดแล้วมั้ง
เออหมื่นนะประมาณหมื่นกว่าแล้ว
เพราะยานก็สองพันห้าเลยอะ
อืม ก็ดูไม่มีอะไร แต่มันมี นี่ปั๊มมาดูปั๊มบนกันเลย ปั๊มตัวนี้แท้แน่นอน
ครับ
แต่ใช้งานเยอะแน่คันนี้
เยอะ นานแล้วล้มอะไรบ้าง
อืมโอ้ปั๊มล้อล้มด้วย
ชอบล้ม
เนี่ย เอาปั๊มแท้ไปล้ม เบอร์สิบห้าไอ้ไอ้สิบห้าเนี่ยมันคือลูกสูบป่ะ
ใช่ลูกสูบครับสูบ แต่จริงๆพวกเวฟใส่เล็กกว่านี้แหละสิบสี่ก็ได้
อืมเพราะว่าปั๊ม
พอเรา รถเล็กปั๊มเราเล็ก
เราเราใช้ตัว
ราคาก็จะซอฟมาหน่อย
อ่า มันมาพร้อมกระปุกเลยป่ะ
ใช่ใช่แต่นี้ฝาผมกระปุกเดิมฝาผมหายผมเลยซื้อฝาเทียมมาใส่
อืม กระปุกกระปุกตัวนี้ก็มากับปั๊มเนาะ
ใช่ใช่
ก็จะเป็นการเจาะ เขารูปเขารูปดีอ่ะ อ๋อ
ต้องหัวหมุน
<laughs> ส่วนอันนี้ก็ยังเป็นน่าจะเป็นนักคมเนาะ
ครับ
อ่านักคม สามสี่ร้อย ราคาตามท้องตลาด
ใช่ใช่
ปลอกแฮนด์เดิม
เดิมครับ
เพราะว่าเน้นใช้งานวิ่งเห็นว่าวิ่ง ใช้ใช้รถเยอะด้วยนะ
ครับ
พี่เขา ขับรถข้ามจังหวัดประจำเลย
ใช่ครับ
ที่ผมรู้มานะ จากสุพรรณไปกาญจนบุรี ข้างบนก็ มีน็อตนิดหน่อย มาดูล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นดิโตน ยางหลังนะ น่าจะเป็นสองห้าศูนย์ ไซส์นี้ นี่ สองห้าศูนย์ เออจุ๊บล่ะ
ของเออนะครับงานเอ
ของเอิญ งานเอ คู่เท่าไหร่หน้าหลัง
ห้าร้อยครับ แต่
โอ้ขนาดงะ
ยังไม่รวมยางยางรอง
ยางก็คือตัวตัวนี้นะ
ใช่ครับยางสองร้อยกว่าบาท
เนี่ย ก็ติดรวมน็อตนี่ด้วยป่ะ
รวมแล้วรวมแล้ว
ห้าร้อยนี่คือมีน็อตนี่ด้วย
ไม่มี ไม่มีน็อตกับยางอยู่จุดตั้งหาก
ก็ หน้าหลังก็เกือบพัน รวมยางรวมน็อตด้วย
ใช่ประมาณเจ็ดร้อยประมาณ
อันนี้อันนี้มือลิงเป็นงานทั่วไปปะ
ทั่วไปใช่
เป็นงานทั่วไปเนาะ
รอเปลี่ยนครับเอางบ
ส่วนโช้ค นี่โชว์ว่า แท้แน่นอนสภาพนี้ ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าเทคอะไร
เทคสอง
เทคสอง
ครับ
ราคาซื้อขายเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ถ้ามือหนึ่งจะประมาณหมื่นสอง
หมื่นสองเลยนะ
ก็ ไม่น่าจะหนึ่งหรอกพี่น่าจะเป็นบิวบิวดีแต่ผมผมได้มาแปดพันหกครับ
คือโช้คตัวนี้ได้มา แปดพันหก
ครับ
เป็นไงบ้างกับการขี่ระยะทางไกลๆเพราะว่าเพราะว่าน้องนี่ขี่ขี่ไกลอะข้ามจังหวัดอะ
มันไม่สะเทือนนะก็นิ่งนิ่ม
คือนิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กับราคาเท่าไหร่นะแปด
แปดพันหก
แปดพันหก
ครับ
ดุมก็ยังเป็น เดิมนะเน้นใช้งานคันนี้ แต่ก็จะเน้นพวกอะไรแท้ด้วยเน้น
ครับ
เห็นว่าสั่งกันสะบัดมาด้วย
ใช่ครับ
สั่งปุ๊บแล้วก็โดนเลย
โดนนะ
โดนไปเท่าไหร่
หมื่นสอง
หมื่นสอง
แต่ยังมาของยังไม่มาครับ
กี่เดือนแล้วกี่เดือน
โอ้ยต้องตอนนั้นก็เรียนอยู่ครับก็สี่ห้าเดือนแล้ว
เดี๋ยวยังจะรออยู่
รออยู่
ยังจะรอและและและ ก็คือซื้อตามเพจ
ใช่ครับพี่
ก็
แต่เราเช็คไม่ละเอียดครับ
อืม ก็คือโดนนั่นแหละพูดง่ายๆ
โดน
เออก็ วงการเนาะ ไม่งั้นก็จะมีการสะบัด นี่ บังโซ่อาร์มก็จะเป็นอาร์มเดิม ตัวนี้ก็จะเป็น
งานทั่วไป
เป็นงานเลททั่วไปเนาะ
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ เบิกใหม่ปะชุดสีเบิกใหม่ปะ
ไม่ได้เบิกครับชุดสีเดิม
คือ เดิมๆรถออกสีนี้เลย
ติดติดรถเลยครับ
นี่จะไล่เป็น น็อตตัวนี้ตัวนี้ ทำสี
ใช่ทำเอง
คือเราทำทำเองใช่ปะ
ทำเองยอดเอง
หยอดเอง แข็งเดิม
เดิมเลย
คือสีเดิมมันเลย อันนี้ก็จะเป็น เดิมๆเขาก็ชุบมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ของบางลม
อ๋อเอาของเอาของ
ถ้าของของวานมันจะเป็นเหมือนข้างหลังมันจะไม่มีลูกยางข้างหน้า
ตัวนี้เป็นของบังลม
ใช่ครับ
เขาจะมีไล่น็อตก็จะอันนี้อันนี้จะเป็นน็อตสแตนเลสงานทั่วไปเนาะ
ใช่
นี่ ข้างในก็จะมีเก็บน็อต นิดหน่อยนะเป็นไดน็อตเลดไดเทเท สเต็ปเครื่องอ่ะคันนี้
ลูกเดิมครับ
มีแคมมีอะไรไหม
แคมตัวเดียว
มีแคมตัวเดียวเห็นผลเลยไหม
ก็เห็นแล้ว
แค่แคมตัวเดียวเนาะ เพราะผมเห็นว่าท่อเดิมด้วย
พอไล่แล้ว
เนี่ย เฮ้ยได้อ๋อขอท่อทำแล้วโทษทีโทษที ก็น่าจะเป็นคอไซส์เดิม
ใช่เขาได้เดิม
ยี่สิบหกป่ะ
ประมาณยี่หกยี่ห้า
ยี่สิบหกมิลเนาะ ยี่สิบหกยี่ห้า เป็นคอเชื่อมนะครับ เฮ้ยอ๋อคอเชื่อม ไม่ไม่ใช่คอสวม โอเคครับ คลิปนี้ก็อาจมีเสียงหน่อยนะพอดีรีวิวกันข้างแบบติดถนนเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ดูไม่มีอะไรนะ แต่ก็โดนไปหลายหมื่นอยู่เลยอะเฉพาะอะไรอะ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับผม